ก็ไม่เบื่อเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีให้ทำก็ไม่ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจแต่ไม่มีให้ทำนะคะ มีให้ทำไม่ขี้เกียจเลย ชอบทำ มันสนุกดีนะทำอาหาร ขี้ไม่เอา ทำไม่เยอะหรอกวันนี้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย ไม่เหมือนเมื่อเช้านี่นานหน่อย ปลาน้อยกว่าเมื่อเช้าค่ะ เมื่อเช้าเยอะกว่า แต่เมื่อเช้ามันตัวเล็กไง อันนี้มันตัวใหญ่ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว แล้วก็ขี้ออกนะ โอ้ย กัดนะ ยุงนะ อย่าเพิ่งกัดนะ ล้างไปล้างมาเกล็ดมันก็หายเองมันนั่นแหละ ก็แล่ไปเรื่อยๆนะคะ ปลาน้ำแก่งค่ะ ปลาน้ำแก่ง ปลาน่ะฝนตก สวัสดีค่ะ บ่าวผู้ไทย บ่าวผู้ไทยสวัสดีเจ้าบ้านนะคะ สู่ลูกบ้านเด้อ <laughs> สู่ลูกบ้านเด้อ ว่ามันเจ้าบ้าน <laughs> บ่าวนกบ่บ่าวผู้ไทย เออ ว่าประจำได้ โอ้ยเนาะลืมบ่าวนกไหม เปลี่ยนชื่อเป็นบ่าวผู้ไทย โอ้ย ทำหลายช่องแท้บ่าวนก เจ๊วาเป็นไง เจ๊วาวาวาเป็นไง สบายดีไหม วาวาไม่เห็นเลยวาวาอยู่นี่ รู้สึกก็ไม่ได้ครับไปช่องบ่าวนก อ๋อ เปลี่ยนชื่อเหรอ ช่องเก่าใช่ไหมเตือเปลี่ยนชื่อเฉยๆใช่ไหม ใช่ไหมบ่าวนก ช่องเก่าแต่เปลี่ยนชื่อเป็นบ่าวภูไทยใช่ไหมคะ อืม อ๋อ เคยได้ยินอยู่นะ จำได้อยู่แต่จำไม่ มีช่องบ่าวนกกกอก เออ ก็ช่องบ่าวภูไทยเนาะช่องที่สองเนาะ เห็นไลฟ์สดเห็นขึ้นไลฟ์สดอยู่ ฝนตกไหมตกค่ะ ตกเพิ่งหยุด ตกตลอด คิดจะตกก็ตกทั้งวันนะ นี่ก็ตกเพิ่งหยุดแล้วก็อีกตอนค่ำนี่ ตอนค่ำนี่ไม่แน่นะ พอฝนตกมา โอ้ยพอมืดมาก็ตกเลยนะคะ พอมืดมาก็ตก พอมืดมาก็ตกเลยนะคะ ฝน มืดก็ตก มืดก็ตกเลยค่ะ วิ่งทันก็ทันวิ่งไม่ทันก็เปียกนะ อ่ะแม่หนิงเดินยัง บอสยังไม่ติดตามเด้อช่องนี้ โอ้กรีดยางเลยคะ แล้วฝนตกได้กรีดไหมคะบ่าวนก ได้ฝนตกได้กรีดไหม ถ้าฝนตกกลางคืนเขาก็กรีดกลางวันนั่นไม่ใช่ไหมคะ ถ้าฝนตกกลางคืนเขาก็กรีดกลางวันกัน อืม ขยันเนาะ ทำไป ทำช่องไปด้วยกรีดยางไปด้วยโอเค ใครจะขยันเท่าบ่าวนก อ๋อจ้าบอล อืม กกอกยังกรีดยังคึกคืนอยู่ใช่ไหมเออไม่ได้ไปไม่ได้ดูกกอกนานเลยนะ ไม่ครับมาว่ามา เงียบใช่ไหมคะ ตั้งแต่ลุงพลไปอยู่ ไอ้นั่นได้เงียบเลยเนาะ เงียบเลย ไม่ได้ไปเล่นกับหนูนาเหรอ คุณหนูนาเหรอคะ สูก็ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านคุณหนูนาเลยช่วงนี้ อ้าวคุยไปคุยมาเสร็จแล้วบอสมันปลาไม่เยอะนะเที่ยวนี้ปลาไม่เยอะ แล้วก็เสร็จเร็ว อืม ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ไม่ใช่เลยค่ะบัตรนก เห็นแต่ ใครมานะจำไม่ได้นะ โอ้จ้ะ เราก็ทำงานของเราเนาะไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยจ้ะ อะไรคะ location location กกอกสวยอยู่แล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ ทำไม่ยากนะคะเที่ยวนี้มันไม่เยอะ เดี๋ยวล้างน้ำแรกก่อน เห็นแต่ช่องนี้นั่นไลฟ์สดอยู่ช่องซันพรีเมียร์อยู่ ช่องคุณตั้ม อ๋อเหรอคะ ให้ไปตกกทมหน่อย ทางนี้ของดซะก่อนเถอะข้าจะตายแล้ว โอ้นอนไปกรีดยาง ล้างปลาก่อนนะคะแป๊บเดียว ไม่เยอะนะเร็วเสร็จเร็ว พักผ่อนค่ะบาวนกพักผ่อนค่ะ ยังไม่ทำกับข้าวเลยแม่เลย กินอะไรก็กินไปเย็นนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่ดีนะ น่าจะนึ่งเนาะตัวนี้นะ ตัวใหญ่นึ่งอร่อยนะ มันดี เดี๋ยวหมักไว้นึ่งตัวนึง ทำไมช่องนี้ลมไม่ดัน <laughs> ช่องนี้ทำไมลมไม่ดันบอส <laughs> ดันดันดัน ถ้าขึ้นนายเหน่งดันแน่เลย <laughs> จะไปดันช่องนายเหน่งเดี๋ยวต่อไป 2 วิ ทำปลานะคะทำปลากันค่ะ ทำปลาแดดเดียว หมักปลาไว้ทำแดดเดียว ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรถามเฉยๆ มาทำมาคลิปไป มีคลิปทำดีแล้ว สบายสบาย ไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไรนะสบายแล้ว มีตั้ง3ช่องสุ ต่อไปบ้านดักไม่ดันก็จะเอานายเหน่งขึ้น ได้เงินเหมือนกัน น้ำแรกกันนะคะน้ำแรกผ่านไปนะคะ น้ำแรกมันจะ ไอ้นี่ไหนเพราะว่าต้องเอาขี้ปลาออกให้หมด น้ำสองถึงจะสะอาด